วันนี้น้องปายก็ส่งพวงหรีดไปแสดงความเสียใจกับเบิ้ลปทุมราชเนอะทุกคน แล้วใดๆเมื่อคืนนี้จริงเวทีนี้เป็นเวทีเดียวกับที่น้องนุกไปเมื่อวานนี้คือเวทีช่องแปด เบิ้ลเขาก็ขึ้นเวทีด้วย แล้วความน่ารักของพี่ก้องทุกคนมาให้กำลังใจน้อง เพราะว่าน้องร้องไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบความน่ารักของแก ก็มาให้กำลังใจเบิ้ลมาช่วยร้องเพลงมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบน่ารักมากอ่ะ ก็เนาะทุกคนแสดงความเสียใจกับเบิ้ลอีกรอบ คือแบบไม่อยากให้เกิดกับใคร ใครก็ตามอ่ะ พอมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง ยอมรับมัน อืม คือเบื้องบนเขา เขาสั่งมาแล้ว ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ความเป็นความตายอ่ะ มันก็ไม่อยากให้มีใครเกิด อืม ก็เหมือนเดิมแหละ แสดงความเสียใจแล้วพี่ก้องน่ารักมาก พี่ก้องมา ให้กำลังใจน้อง รู้น้องว่า รู้ว่าน้องไม่ไหว เสร็จจากคอนเสิร์ตนี้เบิ้ลเขาก็กลับไปงานศพ อืม นั่นแหละ
เราได้ทำช่วยกันครับผม ไอ้ยังคงอยู่ที่ อยากให้นางเป็นเมียแต่สุดท้ายก็เสีย จังสิเห็นผู้ใด จังสิได้รักเพื่อนยิ่งต่ออายเพื่อนยิ่งปวดหัวใจ ขอบคุณทุกคนครับ เกิดมาเป็นคนที่หัวใจพอได้เกิดมาเป็นคนหัวใจยังหลายเขาเกิดมาในพ่อในหาใครบ่มีเราอธิบายยังยัง ไอ้เกิดมาเป็นคน มาส่งเจ้าไว้สำนีลา บ่เพียงบ่ผมบ่จนยัง ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เกิดเป็นคน อยู่เคียงข้าง กัน หลายทางที่ไปเอาไว้ คงบ่แม่นอาย สิพา มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อสมหวังที่ปลา ขอบคุณหลายๆครับ ขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เป็นวันที่ผมต้องสูญเสีย ทั้ง หลานทั้งเพื่อน นะก็กลับไปหาน้อง ขออนุญาตร้องเพลงเพราะว่าวันนี้พี่ชายผมมาให้กำลังใจนะ ขออนุญาตร้องเพลงคู่เพราะพี่เขาจะขึ้นมาช่วยด้วยขอบคุณพี่ก้องไว้ไล่มากๆเลยนะครับ
ยังมี หากชาตินี้ได้พบพ่อนาอยากกระซิบข้างหูเจ้าว่าอ้ายยังคือเก่า
เก่า
ลองตอนหูดังๆอาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ฟังฟังก๋วยเตี๋ยวให้ฟังบ่ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กินกับขนม เอาคราวนี้ดังๆ ผัวเก่า
ไปคือทอดเก่า
คือเก่า
มาทันได้ไหม
ผัวเก่าคนนี้นะ ยิ่งอยากหวนมาเคียงไกล ขอโทษอีหลีที่ผิดพลาดไปให้มีน้ำตา อ่ะเองว่ากระตื่นมึงเนี่ย เอาเพลงใดต่อไป
โอเค น้ำโลก
หัวสำรอง
ส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อ สมบัติที่ปลายฟ้า มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อ สมบัติที่ปลายฟ้า ไอ้จองน้อง คอนเสิร์ตจบแล้ว ครับ ผมร้องไห้เลยแล้ว ไป ไปรอข้างล่างดีกว่า เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆข่าวสารวันนี้อาจจะทำให้หลายคนถามว่าผมจะร้องเพลงได้หรือเปล่า ถ้าน้องยังอยู่น้องก็อยากให้ผมทำตรงนี้ให้สุขที่สุด ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ขออนุญาตร้องเพลงคู่ว่าพี่เขาจะขึ้นมาช่วยด้วยขอบคุณพี่ก้องไว้ไล่มากๆเลยนะครับ ทุกวิถีทาง วิถีทาง เราได้ต้องช่วยกันครับผม มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อ สมหวังที่ปลายฟ้า ไปหาน้อง ขออนุญาตร้องเพลงเพราะว่าวันนี้พี่ชายผมมาให้กำลังใจนะ ขออนุญาตร้องเพลงคู่เพราะพี่เขาจะขึ้นมาช่วยด้วยขอบคุณพี่ก้องไว้ไล่มากๆเลยนะครับ ทุกทุกวิถีทาง เราได้ลองช่วยกันครับผมอ่ะ ไปแค่ลงทุกวิธีทางอยากได้น้ำเป็น
เป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวไปส่งน้อง บ๊ายบายสู้ๆ